โอ้โหมันชื่นใจจริงๆเลย อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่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 งลงนั่งลงนั่งลง นี่นี่นี่ อาตูดแช่น้ำ โอ้โหอ่ะแช่เย็นแช่เย็นทับอุทัยเทวีตายอุทัยเทวีตาย นี่นี่เดี๋ยวอุทัยเทวีเอาอุทัยเทวีหลบก่อน นี่ มา อ่ะนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลง นั่งลงไป นั่งได้ไหม โอ้โหวันหยุดมันชื่นใจจริงๆเลย เมียวจ้า ชอบไหม ดูแม่ดูแม่มันแกล้ง ฮ่า สัมภาษณ์หน่อยครับอุ๊ยอุทัยร่วง แวบ